ลำไยไหทองคำยืนยันเรื่องการจ้างแดนเซอร์ชายมีอะไรกันครั้งละแสนไม่เคยมีการจ้างใดๆเกิดขึ้น ยอมรับเคยคุยกับแดนเซอร์ชายที่ชื่อว่าบอสจริง แต่คุยกันในช่วงที่ตกลงกับพี่ปุ้ยว่าให้เป็นลองใช้ชีวิตแบบไม่มีกันดูบอสทะเลาะกับแฟนบ่อยเพราะการหึงหวงการแสดงบนเวทีเราก็รับฟังและให้คำปรึกษา เราก็มีปรึกษาเรื่องความรักของเราไปบ้าง หลังจากนั้นน้องบอกว่าเลิกกับแฟนแล้วก็เลยได้คุยกันมากขึ้น เราเข้าใจว่าน้องเลิกกันแล้ว แต่จริงๆยังไม่ได้เลิก หลังจากนั้นไม่นานแฟนของบอสก็มาเห็นแชทก็เลยกลายเป็นปัญหาใหญ่ สรุปแฟนบอสติดต่อมาทางค่ายและขอเรียกเงิน 10 ล้าน ทางค่ายคิดว่ามันเยอะเกินไปก็เลยเสนอใหม่ว่าสามารถจ่ายให้ได้ 2 ล้าน น้องก็ตกลงว่ารับเงิน 2 ล้านไปแล้ว ต่างคนต่างอยู่แล้วก็จะไปเรียนต่อต่างประเทศไม่ได้ติดใจอะไร หลังจากนั้นหนูพี่ปุ้ยแล้วก็บอสคุยกันว่าให้บอสเนี่ยสามารถทำงานใช้หนี้ต่อได้ หลังจากจบเรื่องบอสไปหนูก็กลับมาคุยกับพี่ปุ้ยอีกครั้ง เราก็พยายามปรับกันให้มากขึ้น จนมาถึงช่วงวันเกิดที่ผ่านมาพี่ปุ้ยรับปากว่าจะมางาน แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่มาจำได้ว่าตอนนั้นโกรธมากๆ จนกระทั่งวันที่โพสต์ต่างคนต่างไม่ยอมกัน น่าจะด้วยอารมณ์บวกกับการประชดประชันกัน ซึ่งหลังจากโพสต์ไปไม่นานพี่ปุ้ยก็โทรมาขอปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง สรุปได้ว่าเราขอลองปรับตัวเข้าหากันอีกรอบค่ะคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ครับ3 มีนาคมลำไยไหทองคำมีการโพสต์ประกาศสถานะโสดนะครับแล้วหลังจากนั้นนะทางปุ้ยแอลกอฮอล์ก็มีการโพสต์เหมือนกันร่ายยาวนะฮะแล้วมันก็มีประเด็นต่อเนื่องมากับแดนเซอร์ชายที่มีข่าวหลุดออกมาว่าเฮ้ยลำไยมีการจ้างให้มีอะไรกับลำไยเนี่ยโอ้โหครั้งละแสนเลย 2 ครั้งนะครับล่าสุดฮะลำไยครับมีการโพสต์เอาไว้แบบนี้ สวัสดีค่ะ ประเด็นเรื่องที่โพสต์เลิกกับพี่ปุ้ยยืนยันว่าไม่ได้มีมือที่ 3 ค่ะ ปัญหาเรื่องจุกจิกเล็กน้อยเป็นปัญหากันมานานไม่เกี่ยวข้องกับแดนเซอร์ชาย เรื่องที่เพจต่างๆโพสต์เรื่องลำไยกับแดนเซอร์ชายคือคุยกันจริงค่ะ แต่คุยกันช่วงที่ตกลงกับพี่ปุ้ยว่าให้เป็นลองใช้ชีวิตแบบไม่มีกันดูค่ะ แล้วเรื่องนี้จบไปพักใหญ่แล้วค่ะ สาเหตุที่โพสต์เลิกกันมาจากปัญหาสะสมเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ปรับแก้กันไม่ลงตัวสักทีตามที่เราคุยกันหลายครั้งเกี่ยวกับปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังไม่ลงตัวจนช่วงที่มีพี่ปุ้ยไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้วลงไปอยู่ใต้เราได้ตกลงกันว่าเราลองใช้ชีวิตแบบไม่มีกันดูไหมจะได้รู้ว่าจริงๆเรายังต้องการกันอยู่หรือเปล่า หรือว่าจะคิดถึงกันอยู่ไหมอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีกันอยู่ได้ไหมตอนนี้เราอยู่เพราะความรักหรือความเคยชินที่มีกันเฉยๆแล้วถ้าช่วงที่เราห่างกันไปมีคนเข้ามาแล้วเรารู้สึกโอเคกว่าตอนที่เรามีกันก็บอกกัน เราตกลงกันแบบนี้ช่วง 5-6 เดือนที่พี่ปุ้ยอยู่ใต้ไปไปมาๆบ้าง ถ้าเข้าบ้านส่วนมากจะมาหาช่วงที่หนูไปงานต่างจังหวัด ระหว่างนี้เราคุยกันน้อยลงกว่าเดิม แต่ก็ยังถามสารทุกข์สุขดิบกันและอัปเดตชีวิตกันอยู่เรื่อยๆ ช่วงนี้คือช่วงที่ลองคุยกับบอสค่ะ แต่ก่อนที่จะคุยหนูได้ถามย้ำไปกับพี่ปุ้ยว่าตกลงเรายังไง พี่จะกลับมาอยู่บ้านไหมแต่ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนค่ะ ตอบแค่ว่ายังไม่รู้เลย ตอนนี้ปุ้ยกำลังทำบ้านที่ใต้อยู่ หนูก็เลยบอกไปว่างั้นหนูลองคุยกับคนอื่นนะคะ พี่ปุ้ยบอกว่าถ้าลองคุยแล้วโอเคหรือไม่โอเคก็บอกนะครับ ตอนนี้ปุ้ยไม่มีใคร แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นก็เลยไม่ได้โหยหา ปุ้ยเข้าใจชีวิตวัยรุ่น หลังจากนั้นเราก็คุยกับบอส แต่ก็อัปเดตพี่ปุ้ยบ้างว่าเขาเป็นยังไงพี่ปุ้ยก็รับรู้ค่ะ บอสมีแฟนอยู่แล้วทำไมถึงไม่คุยได้ เริ่มต้นจากที่บอสเข้ามาทำงานสักพัก แล้วเวลากินข้าวหรือทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันในวงด้วยกันแล้ว น้องมักจะทะเลาะกับแฟนทางโทรศัพท์บ่อยๆ จนเกิดการถามขึ้นในวง น้องก็เล่าให้ฟังบ้างเรื่องปัญหาที่ทะเลาะกัน แล้ววันหนึ่งน้องก็ทักมาหาส่วนตัวเรื่องปรึกษาการเต้นบนเวที เพราะมีบางช่วงที่ทะเลาะกับแฟนเพราะการหึงหวงการแสดงบนเวที เราก็รับฟังและให้คำปรึกษา เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้คุยกันทางแชท หลังจากนั้นเวลามีอะไรบอสก็จะโทรมาเรื่อยๆ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว และจะบ่นตลอดว่าเวลาทะเลาะกันชอบโดนแฟนด่าแรงๆ ไม่โอเคเลย ไม่ไหวแล้วประมาณนี้ เราก็มีปรึกษาเรื่องความรักของเราไปบ้าง หลังจากนั้นน้องบอกว่าตอนนี้เลิกกับแฟนแล้ว แต่ยังอยู่คอนโดเดียวกันเพราะยังตกลงกันไม่ได้เรื่องแมว และยังไม่ได้บอกครอบครัว หลังจากนี้เราได้ลองคุยกันมากขึ้น เราเข้าใจว่าน้องเลิกกันแล้ว แต่จริงๆยังไม่ได้เลิกกัน หลังจากนั้นไม่นานแฟนบอสเนี่ยมาเห็นแชทที่คุยกับเราเลยเป็นปัญหา วันนั้นต้องเรียกคนมาเต้นแทนกระทันหัน ตอนนั้นเรางงว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นบอสก็ได้มาบอกความจริงของเรื่องทั้งหมด หนูเลยไปปรึกษาพี่ปุ้ยกับทางค่ายว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทำยังไงดี และทางแฟนของบอสเนี่ยก็ได้ติดต่อมาที่ค่ายพอดี ก็คุยกันว่าหาตรงกลางว่าจะเอายังไงดี จะให้บอสออกจากวงให้อภัยกันแล้วคบต่อ หรือว่าจะเลิกกัน แล้วให้เราทำยังไงได้บ้าง ให้ support ต่อความรู้สึกของทุกฝ่าย สรุปได้ว่าแฟนบอสขอเรียกเงิน 10 ล้าน ทางค่ายคิดว่ามันเยอะเกินไป เลยเสนอใหม่ว่าสามารถจ่ายให้ได้ 2 ล้านน้องผู้หญิงโอเคไหม น้องก็ตกลงว่ารับเงิน 2 ล้านไปแล้วจะต่างคนต่างอยู่น้องก็จะไปเรียนต่างประเทศ ไม่ได้ติดใจอะไรก็แยกย้ายกันไป ส่วนบอสที่ต้องทำงานต่อเพราะต้องทำงานใช้หนี้ทางค่าย หลังจากนั้นหนูพี่ปุ้ยบอสก็มาคุยกัน พี่ปุ้ยก็คุยกับบอสว่าให้ทำงานใช้หนี้ต่อได้ เป็นอันว่าจบปัญหาตรงนี้ไป หลังจากเรื่องบอสจบไปหนูก็คุยกับพี่ปุ้ยกลับมาเปิดใจคุยกันอีกครั้ง สรุปได้ว่าตอนอยู่ด้วยกันน่าจะโอเคกว่าเลยลองปรับกันอีกที เพราะเดินมาด้วยกันได้แล้ว เดินมาด้วยกันไกลแล้ว และยังมีความผูกพันห่วงใยกันอยู่ หลังจากนั้นพี่ปุ้ยก็กลับมาอยู่บ้าน เราก็พยายามปรับกันมากขึ้น แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่ทำให้เราน้อยใจอยู่บ้าง แต่ก็เลือกที่จะไม่พูดปล่อยผ่านไปบ้าง เพราะเรื่องดีๆก็ยังมีร่วมกันเยอะมากจนมาถึงช่วงวันเกิดที่ผ่านมาพี่ปุ้ยรับปากว่าจะมางานเตรียมชุดเตรียมของเรียบร้อย พอเป่าเค้กหนูยังไม่เห็นคนที่บ้านมาถึงงานเลย ทั้งแม่ทั้งพี่ปุ้ยหนูเลยโทรไปถามว่าสรุปพี่ปุ้ยบอกว่าพี่ปุ้ยไม่ไปแล้ว แล้วก็บอกว่าจะให้คนมาส่งแม่ถึงเวลาเป่าเค้กแล้วตอนนั้นจำได้ว่าโกรธมากๆ แต่แขกก็มาเยอะก็เลยปล่อยผ่านไปก่อน หลังจากนั้นเราก็เริ่มตึงๆกัน คุยกันน้อยลงทำอะไรนิดหน่อยก็ทะเลาะกันบ่อยขึ้น จนวันที่ได้โพสต์ข้อความลงเฟซก่อนจะโพสต์ก็ได้ถามกันอีกทีว่าจะเอายังไง สรุปคือปรับกันไม่ได้แล้วใช่ไหมต่างคนต่างไม่ยอมกัน น่าจะด้วยอารมณ์บวกกับการประชดประชันกัน พอได้คำตอบก็เลยโพสต์ไปตอนนั้นเลยนะครับหลังจากโพสต์ไปไม่นานพี่ปุ้ยก็โทรมาขอปรับความเข้าใจอีกครั้ง ซึ่งเราทั้งคู่ก็อารมณ์เย็นลงแล้ว สรุปได้ว่าเราขอลองปรับตัวเข้าหากันอีกรอบค่ะนะครับแล้วก็มีการคอมเมนต์เอาไว้บอกว่าส่วนเรื่องที่จ้างมีอะไรครั้งละแสนเนี่ยไม่เคยมีการจ้างใด ๆ เกิดขึ้นค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ลำไยออกมาโพสต์ชี้แจงนะครับ สรุปทุกประเด็น นะฮะซึ่ง อันเนี้ย ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันต่อนะครับว่าแฟนของบอสเนี่ยจะยังไง เพราะเขาก็ได้เงินไป 2 ล้านจากทางค่ายของทางลำไยไปแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ชาวเน็ตหลายคนสงสัยนะฮะก็คือ เอ๊ะ คือถ้าแค่คุยเนี่ยโอ้โหทำไมเรียกเป็น 10 ล้าน แล้วจ่ายไปจริง ๆ ด้วย 2 ล้านถ้าแค่คุยมันน่าจะเคลียร์กันได้ น่าจะไม่มีอะไรหรือ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนสงสัยเอาตามกันต่อยาวๆครับ